บอสจอร์จี้
เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่
บอสบอสบอส
เล่นเกมไม่แน่เลย
บอสบอสโอ้โห บอสกำลังซอยอะไรอยู่ไม่รู้บอส
บอส
บอส
สวัสดี
สวัสดีครับ
ปิดหน้าจอ
บอสจอ
บอสครับ
ก่อนบอส
ร์จี้บอสเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
สะท้อนแว่นเหรอครับ
อ๋อไม่อาการ
<laughs> ดูจากอาการนะผม
ไม่เกี่ยวกับแว่นหรอก
ถอดแว่นดีกว่าครับ ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ โบค้างอ่ะนะ
อาจจะเป็น acting
พี่โบค้างไปละ
อาจจะเป็น acting
acting เหรอคือ
acting นะ
จังเหรอ
เราทำแข่งกับพี่โบไหม
โห acting นิ่งงี้เลยเหรอ
โดนค้างไปแล้วเฮ้ย ตอนนี้ใคร
เออค้างจริง
ม่านอาร์ตม่านมันปลิวม่านหลังมึงอะ <laughs> เราใช้ได้จอร์ดี
ไอ้จอร์
บอสดีว่ะบอสดีว่ะ
ไอ้จอร์จค้างจริงไอ้จอร์จค้างจริง
ฮะจอค้างจริงเหรอ
ไอ้จอร์จเหมือนค้างจริง ขยับแล้ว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 
เหี้ย
<laughs>
โอ้ยทำอะไรกันน่ะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกจอร์จว่าเรา on air ทางวิทยุ 94 EFM ด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้เรา
รู้สึกเป็นหนึ่ง active ของชีวิตจังเลย
ฮะ
โตมากับการฟังเป็นผู้ฟังวันนี้เราเป็น
ใช่ใช่
มันย้าย
ผู้พูด
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการประชุม
โอ้
ซึ่ง
ได้บรรยากาศเลยรับทราบเองก็เพิ่งประชุมวันนี้วันแรกของปี 2022
อ๋อโอ้โฮดีเลย
ประชุมเรื่องอะไรครับบอกได้ไหม
เขาคุยกันเรื่องบริษัทเขาอันนี้จะถาม
<laughs>
คุณค้างตอนจังหวะเหมือนคุณตั้งใจฟังมากๆตอน
หรอ
ใช่
เฮ้ยเออเหมือน
แล้วเราก็เล่นค้างกัน
นี่ผมจะทำหน้าพี่โบเมื่อกี้ให้ดู
โอ้โฮเน็ตค้างว่ะแม่ง
เฮ้ยพี่อาร์ตค้างพี่อาร์ตค้างแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ค้าง
เฮ้ย
ไม่พี่โบค้างอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ค้างจริง
ค้างยังไง
คุณโบค้างจริงอีกแล้ว เอ๊ะงงไปหมดแล้ว
พี่โบชอบค้างเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ค้างไม่ค้างแล้ว
โอเค
ไม่กลับเลยเหรอพี่
เออไม่ได้ค้างอย่างนั้นคนละค้าง
อ๋ออ๋อ
อืม
วันนี้ที่อยากจะชวนบอสจอร์จคุยกันถึงเรื่องของการประชุมเนี่ยเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ
อืม
คุณต๊อกแต๊กเนี่ยได้ไป search ในเว็บพันทิปกระทู้เรื่องของการประชุมนี้เยอะมากๆอย่างหนึ่งคือคลิป Highlight ที่บอสจอร์จเคยพูดถึงเรื่องการเงียบในที่ประชุมเนี่ยยอดวิวเยอะทุกวันนี้ยัง run อยู่นะคอมเมนต์ยัง active อยู่ยังเข้ามาเถียงกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยกับการเงียบอีกฝ่ายก็เห็นด้วยกับการไม่เงียบในที่
อือฮึ
อืม
ผมว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะผมว่าเราคุยกันเรื่องนี้ไปตอนปีที่แล้วแต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะมีเสื้อผ้าหน้าผมที่ต่างกันแล้วก็ไม่ได้มีแบบที่ถูกต้องหรือว่าแบบที่
อืม
อืม
ควรจะเป็นสักเท่าไหร่มุมมองของผู้บริหารมุมมองของหัวหน้ามุมมองของคนทำงานผมว่ามันก็จะแตกต่างไปตามวาระของบริษัทนั้นๆก็เลยเป็นเรื่องที่คน
อืม
discuss กันเยอะเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะแบบมีเรื่องที่ตัวเองแบบโหรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมแล้วก็อยู่ในใจแล้วก็ออกมาโฟ้กันออกมาคุยกัน
อืม
แต่การประชุมมันเอาตรงคือที่มันไม่พูดอ่ะเพราะว่าพูดไปมันแก้ไขอะไรไม่ค่อยได้ปะเหมือนมัน
อืม
บางการประชุมเหมือน
มีคำตอบของมัน มันมีคำตอบของมันอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วพอพูดไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆหรือว่า
อา
โชว์โง่เปล่าๆไม่พูดดีกว่า
เออ
มันก็อยู่ที่หัวหน้างานด้วยเนาะ
บอสว่าไง
เออ
บอสว่าไงประเด็นนี้จอร์จว่าเอ้ย
ผมว่ามันก็กลับไปประโยคที่ผมบอกเมื่อกี้แหละว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ผมว่าบางที่แค่จุดประสงค์ของคำว่าประชุมก็ไม่เหมือนกันแล้ว บางที่ประชุมคือการที่ทำให้ทุกคนรู้เท่ากันเฉย
อืม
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 ๆ อาจจะเป็น one way communicate ก็ได้นะ คือ
อืม
อืม
เพื่อประกาศให้ทุกคน setting เดียวกันก็จะเป็นแบบที่พี่อาร์ตบอกเมื่อกี้ว่ารับรู้ให้เท่าเทียมกันให้เท่ากัน
แจ้งให้ทราบ
แล้วก็จบๆไป
จะได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็จะมีประชุมอีกแบบนึง อย่างเช่นหลายๆคนเรียกว่า brainstorm การโยนลงมาตรงกลาง งาน creative งานต่างๆ
อืม
ไอเดียต่างๆ
อืม
แล้วก็มา discuss กันว่าแต่ละไอเดีย อันนี้ work ไม่ work อันนี้ใช้ได้ไม่ได้ คำว่าประชุมเนี่ยมันกว้างมาก ถ้าจะตอบมันก็จะต้องตอบแบบเจาะลึกเป็นเคสเคสไป ใช่ไหมฮะ
อืมๆๆ
อืม
ATime เราเรียกประชุมดีเจอะเราก็เงียบนะ
เงียบ ผมก็ไม่พูด
ไม่นั่งเก้าอี้ด้วยซ้ำพวกเรานี่
อืม
ใช่
จะนั่งพื้นเว้ยจอร์จเขาจะมีเก้าอี้
อาใช่
ครับ
เป็นเหมือนเก้าอี้เป็นวงอย่างงี้นะ
ๆๆ
ดีเจมันเยอะ
พวกเรานี่จะนั่งรุ่นแบบว่ารุ่นเกเรหน่อยจะนั่งพื้นแล้วก็กระจุกกระจิกงุกงิกงิกกันไม่ค่อยอะไรกับการประชุมเท่าไร
ใช่ๆ เจอคำไหนที่แบบว่า อุ๊ย อุ๊ย อย่างเงี้ยแล้วจะแบบ
อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ย สะกิดกัน
อุ๊ย
นี่ไงนี่ไง
อุ๊ย
อุ๊ย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว นี่ไง นี่ไง
<chuckles>
อาจริง
แล้วพอเขาถาม "มีอะไรไหม?" "อ๋อ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพี่ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ" ใช่
มันก็ตรงอย่างที่บอสจอร์จว่าเพราะว่าการประชุมของ ATime บางทีเป็นการแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันอืม
ชิปใหม่ผังใหม่อะไรแบบนี้
ใช่ใช่
ผมเพิ่งเห็นว่ากราฟิกรายการเราเปลี่ยนธีมเหรอ เหลืองทั้งจอเลยอะ
คำถามของจอร์จคือไม่ชอบหรือว่าอะไรครับ?
ใช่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 
ไม่ผม
<laughs> บอส
มันสดใส
บอสเขาคิด
แค่สงสัย
ดี
อ๋อๆๆ
แค่สงสัย
โอเค ขอโทษครับ
สีเหลืองวันจันทร์
เหลืองวันจันทร์อ๋
อ๋อ
อ๋อเออ
อ๋
อ
อ
ผมว่าจะถามอยู่ว่าทำไมวันนี้ผมมาวันจันทร์
<laughs> แล้วเปลี่ยนเวลาแล้วครับบอส
อ้าว
คือทุกวันที่เราเจอกันวันพุธเนี่ย มันอยู่ในช่องออนไลน์อย่างเดียว
อาอา
อ๋อ
ซึ่งตอนเนี้ยมันมีทั้งออนไลน์และวิทยุ แล้วมันมีรายการหนึ่งเนี่ยที่เรตติ้งไม่ค่อยดี
อา
เขาเลยเอามาสวม
อ๋อ แล้วกะว่าจะรอดเหรอฮะ
โอ้โหหนักกว่าเดิม
<laughs>
เอาจริงนะจอร์จ
อีกบอส
พวกเราก็ลังเล เพราะว่าไอ้รายการที่หลุดออกไป พวกเราก็ทำกันเอง
แล้วการพวกตัวเอง
<laughs>
กลับมายืนอยู่ที่เดิมอ่ะ
ใช่ ใช่ แค่เอารายการอื่น
เอามา
เออ
มาสวม
สู้กันหน่อย สู้กันหน่อย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำท่าค้างก่อนเผื่อเรตติ้งดี ผมว่าเรื่องประชุมอ่ะ ความยากของหัวข้อนี้ในการ discuss ก็คือทุกที่ไม่เหมือนกัน
อืม
และ
อืม
สเกลที่ต่างกัน หรือว่าจุดประสงค์ที่ต่างกันของคำว่าประชุมก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเวลาคนเราอาจจะเก็บมาแล้วมาปล่อย <coughs> เขาเลยปล่อยด้วย
อืม
factor ที่คนละ factor
อืม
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 คอมเมนต์จากหนึ่งในพนักงานบอกว่า3ปีมานี้ผมประชุมปีละเกือบ200วันการสร้างบรรยากาศที่ดีในการประชุมต้องมีครับเปิดโอกาสให้ทุกคนได้พูดยอมรับในการแสดงความคิดเห็นครับ
หู
อันนี้ผมก็เห็นด้วย
โคตรเยอะ
แค่อยากรู้ว่าการประชุมบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจากตัวบอสเองหรือว่าตัวพนักงานเองที่ไม่เข้าใจบอส บอสเลยต้องเรียกประชุมบ่อยหรือเปล่านี่มองอีกมุมนึงนะมองในมุมที่แบบว่า
ผมพยายามจะตอบแทนคนอื่น
อืม
แต่ว่า
อืม
ผมว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันผมคิดว่าโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนเหวอ
อืม อ่า
อืม
แล้วก็ทุกคนเพิ่งรู้จักคำว่า from home ก็จากโควิดอันนี้ก็ผ่านมา
อืม
2 ปีแล้ว กำลังจะ 2 ปีเต็มๆ
อืม
จาก ประสบการณ์ผมเองของรับทราบเองเนี่ย 2021 เนี่ยเราดูดีขึ้น แต่ 2020 เนี่ยคือเหวอแล้วก็ไปไม่เป็น พอมันรู้สึกว่าเราไปไม่เป็นอ่ะ แต่ว่าเราต้องมานั่งประชุมที่บ้านแล้วเนี่ย เราจะมีความพะวงเยอะในมุมผมเราจะยิ่งห่วงแล้วว่าเฮ้ยทุกคนเข้าใจจริงๆไหม
อืม
ทุกคน
อืม
อาใช่
อยู่ใน setting เดียวกันหรือเปล่า หรือยัง
อา
อืมอืม
อืม
มันเลยเหมือนจะแบบว่าอาจจะต้องการการพูดคุยมากกว่าปกติ
อื
<coughs> ด้วยสถานการณ์
ม
ใช่พี่ ผมว่าน่าจะเหมือนกันทุกที่ คือมีทุกรูปแบบแหละ เวลาแซวเล่นกันก็ตลกเฮฮา แต่เวลาตึงบางทีก็ตึงเหลือเกินก็มี
พาร์ทเครียดก็เครียดใช่ปะ
ตึงเหลือ
อืม
อืม
เกินเลยฮะด้วยความ
เกิด
<chuckles>
ที่สัดส่วนผู้ชาย
จากจอร์จเองเลยเหรอตึงเหลือเกินเนี่ย
เออ
ผมว่าพวกพี่เป็นทุกคน พอ off scene แล้วเราทำงานอะ แล้วมันเกิดคำถามหรือเกิดปัญหาที่ขึ้นมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆใน
อืม
part ของคนทำงานนะพี่ ผมว่าตึงทุกคนแหละ คนที่ตั้งใจทำงานน่ะ
อา ของผมจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเริ่มตึงไปแล้วเนี่ยคือวันที่คนรอบๆตัวที่เจอจะได้รับความน่ารักจากผมแต่เมียเนี่ยจะได้รับระเบิดจากผมอันเนี้ยคือวันที่ตึงแล้ว
อืม อืมอืม
อืม
อันนี้ผมก็เป็นคล้ายๆพี่อาร์ตก็คือ
อืม
bad day มากๆ ตอนที่ยังอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ย โอเค เราอาจจะทุกอย่างจบเรื่องแล้ว เราอาจจะเฮฮามากขึ้นเป็น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างเราณที่ทำงาน เพราะมันเพิ่งมีฮิโรชิมาลงมาหรืออะไรก็ว่าไป
อืม
อา
คนนะเนาะพี่มนุษย์อะ สุดท้ายแล้วเราก็จะไป exhaust ใส่กับ
อืม
คู่ของเรา ก็คือพอ
อา
อืม
กลับบ้านปุ๊บ
ก็จริง
ใช่ เจอจิ๋ว ความเหนื่อยมันก็จะพร่ำออกมา
ใช่
อืม
หรือแบบ
รู้สึกได้เลย
สิ่งที่เราเครียด สิ่งที่เราหงุดหงิด เราก็จะเป็น
อืม
นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเป็นตัว
นี่แหละ
โชคดีที่
เองไง
ก็คือคู่ชีวิต
เออแต่แปลกนะคู่พี่กลับกันนะกลับกัน
จริง <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะมาลงที่มึงเหรอ
ใช่ๆเขาเรารับแล้วเราลงกับพวกทีมงานพวกน้องเสื้อผ้ามั่งอะไรมั่งประชุมเร็วๆดิอะไรวะเออเราเป็น
<laughs> แต่สมัยก่อนเขาก็เคยมาลงกับพวกกูเหมือนกันนะ
เออๆๆลงกับเพื่อนกับฝูงมั่งอะไรมั่งเออในรายการ
<laughs> แต่ก็น่าลงจริงๆก็น่าลงนะถูกเขาแหละ
เออ
ไม่หรอกแต่ถ้าอาการงี้แม่งต้องระวังเราพร้อมจะน่ารักกับทุกคนน่ะแต่พอคนในบ้านกลับกลายเป็นไม่แคร์เขาอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเก็บสะสมไว้เยอะๆแต่ตอนนี้ผมเร
ใกล้ตัว อือ อืม
อืม
ิ่มเบาลงแล้ว
นี่หลายคนบอกมาแชร์เรื่องของการทำงานมา มีหลายคนมากในแชตของเราที่ประชุมทุกวันว่ะประชุมทุกเช้า
โอ้โฮ
ผมเข้าใจเลย
Daily อะ
ผมเข้าใจ ผมเลยแบบจับต้องได้เลยว่ามันจะต้องมีคนที่เจ็บปวดกับเรื่องเนี้ยไม
อืมๆ
่น้อย
อา แต่มันจะมี feel บอสอย่างหนึ่งนะคือเหมือนว่าเราประชุมกันอย่างงี้ใช่ไหมโอเคทุกคนเข้าใจ1
อืม
2 3 4 5เข้าใจเหมือนกันหมดพอออกจากห้องประชุมปุ๊บแม่งไม่เข้าใจทันที
อืม
อืม
ก็พยักหน้าไปก่อนบางที
เออ
อืม
เอาให้จบอืมๆๆ
อันนั้นคือสำหรับผม ผมเรียกอาการนี้ว่าคลื่นใต้น้ำซึ่งผม
อา
อืมๆๆ
จะกังวลเรื่องนี้มากนะ
<chuckles>
อืม
อืม
ผมจะพยายามเคลียร์มัน ให้ได้เสมอและตลอดที่สุดเพราะว่าผมไม่ชอบอาการที่เรามารู้ปัญหาทีหลังแล้วเราไม่สามารถแก้มันได้แล้วอะ
อืม
อ่า
อืม
อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละพี่คือแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม
เออจริง
อืม อืม
อย่างของจอร์จคือเป็นเพื่อนกันมันแบบคุยกันทุกเรื่องอะนะพี่น้องกันแบบเฮ้ยพี่ผมไม่โอเคตรงนั้นไม่โอเคตรงนี้มันพูดได้
อืม ใช่
อืม
ใช่บอกเลย
แต่อย่างพี่สามคนเนี่ยเดินไปบอกว่าพี่ไม่โอเคตรงนั้นไม่ได้หรอกพี่โอเคทุกเรื่อง
<laughs> เขาบอกมีอะไรก็พูดได้นะแต่ว่าก็ไม่รู้จะพูดไปทำไม
<laughs> เออ ใช่
ไม่เป็นไร
<laughs>
เฮ้ยพวกนี้นี่เออ
ไม่ได้ไม่ดีที่เขาก็ไม่ดีที่เราด้วยเอออันนี้ก็ต้อง
เออ ใช
ใช
ยอมรับ
่
่
อืม
แต่กลับกันพี่ตอนที่ผมเป็น follower ตอนที่ผมเป็นผู้ตามคือผมคิดว่าของพวกนี้มันเป็น
อืม
role แต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองตอนที่
อืม
อืม
ผมเป็นผู้ตามอ่ะมีอะไรผมพูดเลยนะเพราะผมก็รู้สึกว่ามันดีกับระยะยาวกว่าจริง
อืม
ดีกว่าต้องฝืนทำอะไรที่ไม่ชอบ
ๆใช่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 ผมคิดว่าทุกปัญหาต้องมี
อืม อืม
solution พอกลับกันปุ๊บเราเปลี่ยน role มาเป็นคนเดินข้างหน้าเราก็เลยจะพะวงเรื่องนี้เป็นพิเศษว่า เราอยากที่จะเข้าไปรู้จักกับความรู้สึกของทุกคนให้ได้มากที่สุดอะให้เขาบอกความรู้สึกจริงๆเขาออกมาว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือที่มาที่บอสเคยบอกว่าชอบคนที่พูดออกมาเพราะสุดท้ายแล้วไอ้การเก็บไว้แล้วขี้เกียจพูดอะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรอะอย่างที่
อืม
ระเบิด
บอสบอกมันจะก่อเป็นคลื่นใต้น้ำได้แล้วมันไป
เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนร่วมงานทุกคนอะคือครอบครัวจริงๆเว้ย
อืม
อันนี้แม่งแบบเป็นคำที่โคตรโลกสวยแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆผมรู้สึกขอบคุณที่แบบโชคชะตา
อืมๆ
ให้เราแม่งได้มารู้จักกันอะผมเชื่อของผมอย่างนี้นะชีวิตผมอะผมว่ารู้จักคนอะไม่เยอะหรอกตอนที่บั้นปลายของชีวิตแล้วอะ
อืม
จำนวนคนที่เรารู้จักและสนิทด้วย
อืม ใช่
ถึงขั้นทำงานด้วยนี่มันต้องสนิทกันแล้วนะ
อืม อืม
จำนวนนั้นน่ะมันมีไม่เยอะหรอกพี่มันไม่มีทางถึง100คนอะ
อืม
อืมๆๆ
แล้วมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายสำหรับผมถ้าเกิดว่า relationship ผมหลุดกับใครไปแล้วผมมารู้ทีหลังว่ามันมีคลื่นใต้น้ำอย่างที่ผมบอกเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืมอืมอือๆๆ
มันน่าเจ็บใจมันน่าเจ็บใจสำหรับผมผมเลยจะพยายามที่จะเคลียร์มันเหมือนเคลียร์สิวเสี้ยนให้
อืม
อืม
ได้ตลอดเวลา
ทำอะไรให้ชัดเจนที่สุด
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยจอร์จ
อืมๆ อื
ขอบคุณครับพี่
ม
<laughs>
แหม
เข้าใจความรู้สึกนั้นนะ
<laughs>
โอ้โฮเข้าใจกันใหญ่
จอร์จ
พี่เข้าใจเพราะเราคือคลื่น
<laughs> เรา
<laughs>
เราก่อตัวอยู่เหรอคอมเมนต์ดีๆเยอะเลยมีคนบอกเนี่ยพูดแล้วเคยแล้วครับพูดออกไปเลยอีกวันโดนไล่ออกครับ
อยู่บนคลื่น
ก็
<laughs>
ได้แต่ทำใจว่าเราไม่เหมาะกับที่นี่ครับ
<laughs>
แต่ไล่ออกอันเนี้ยผมว่าไม่โอเค
ไม่น่ารักนะ
เกินไปเนาะ
ใช่ใช่ผมว่าทุกๆการยิงขึ้นมาทุกๆการโยนอะไรลงมาที่ประชุมเนี่ยผมว่าคนเป็นผู้นำอ่ะต้องตอบได้
อืม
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 นั่นคือหน้าที่ของอาชีพคุณคุณต้องตอบให้ได้
ของผู้นำ อาๆ ทุกอย่าง
อืม
ในห้องประชุมเออว่ะ
ใช่ ใช่นี่ผมว่าอันนี้ก็คือเบสิกของวิสัยทัศน์ผู้นำนะพี่
อืม
อืม
เราหมายถึงผู้นำบริษัทนะ
เคยเนี่ยติดตรงไหนให้บอกนะพอบอกปุ๊บอาฉันติดอยู่ที่เดิมนั่นแหละไม่มีอะไร
อ้าว
คุณ Easter Art บอกว่าเคยเป็นหัวหน้าที่พูดทุกเรื่องเพราะว่าอยากให้เคลียร์อยากจริงใจแต่
อา อืม
ครับ
สุดท้ายน้องๆในทีมกลับไม่ชอบครับ
เออไง
เออใช่เรื่องนี้มันก็เป็นนะเรื่องที่แบบพยายามจะเข้าใจทุกคนเข้าใจทุกฝ่ายแต่สุดท้ายก็บอกว่าเคาะมาเลยดีกว่าเดี๋ยวทำให้พอกูเคาะพวกมึงก็ไม่ชอบกันอีกอะไรก็ไม่รู้รู้จะยังไงดี
อืม
เอออะไรอย่างนั้น
อืมผมว่าอันนี้คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของงานบริหารไม่มีทางที่จะเหมือนกัน
อ่า
มันไม่จบเนาะ
ทุก
อืม
ใช่เรื่องของมนุษย์อะเนาะพี่เนาะ
เออความใช่
อืม
ใช่
อืม
คนเรามันยังใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนกันเลยอะ
อืม
ก็จริง
อืม
ใช่
แล้วไม่เกี่ยวว่าทำงานกับเพื่อนจะดีกว่ามันก็ไม่เกี่ยวเนอะต่อให้ทำงานกับเพื่อนประชุมมันก็ทะเลาะกันได้เหมือนกันแหละ จะเป็นใครเนาะ
ใช่ครับ อยู่ที่
แล้ว
อืม
ว่าแยกกันได้หรือเปล่าแต่ละคนก็จะมีความสามารถในการแยกไม่เท่ากัน
ส่วนตัวคือส่วนตัว
คนนี้บอกว่าการประชุมต้องจบในที่ประชุมเลยครับไม่เอามาเคืองกันนอกห้องครับ
อืม
นี่ก็คือที่มันควรจะเป็นอะนะอย่างที่บอสบอกแยกได้แยกไม่ได้
ใช่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
ต้องประชุมต้องเป็นเหมือนผู้นำในอีกบทบาทหนึ่งทำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถึงแม้จะมี character ตัวละครในเกมเป็นฉากอยู่ก็ตาม
อืมเออช่วงแรกๆเห็นประชุมบ่อยนี่
อาร์ตจากคนที่ไม่ชอบประชุมคุณต้องมานำการประชุม
ผมเข้าใจทั้งสองฝั่งเลยนะตอนเนี้ยเข้าใจของฝั่งเป็นคนที่ทำงานแล้วก็
อืมหัวหน้า
ฝั่งของคนที่บริหารใช่ยากมากๆยังไง
อืม
ใช่พี่
ก็แล้วแต่นะฝ่ายบริหารให้เก่งแค่ไหนนะโดนด่า
อืม
ต้องมีมุมที่โดนด่าแน่นอน
ทำให้ทุกคนพอใจเท่ากันไม่ได้หรอกเนาะ
ใช่ใช่อันนี้หมายถึงเรื่องออฟฟิศนะ
อืมแค่เป็นธรรมชาติของคนที่เป็นคนบริหารคนเป็นผู้นำว่ายังไงแล้วต้องมีบางมุมที่
ใช่
อืม
คน
ที่คนเขาสัมผัสแล้วเขาไม่โอเคแน่นอน100%
ต้องมีสักเรื่องกันเนาะ
อืม
ต้อง
อย่างหนึ่งรู้เปล่าผมเลยไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากเป็นผู้นำผิดไหมจอร์จกับการที่คนที่ไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องแบบเดินนำแล้วก็ไม่ชอบความเครียดแบบนั้นอะไรเงี้ยจะอยู่ได้ไหม
ไม่ผิดเลยพี่ผมว่าอย่างก่อนหน้าเนี้ยผม
อืม อืม
เคยร่วมงานกับพี่ชมเกษียณซึ่งแกก็เป็น artist แล้วแกก็ทำงานให้แกรมมี่มาเยอะมากนะ
อืม
อืม
ทำงานให้ศิลปินในแกรมมี่มาเยอะมากแล้วก็ตอนนั้นรับสมัครกราฟิกแล้วแกก็มาสมัครทุกคนว้าวมากเลยใช่ทุกคนว้าวมากว่าแบบเฮ้ยระดับ
จริงเปล่า โอ้เชี่ย เออๆๆ
ระดับนี้
แกนะ
อืม
เออ
ใช่แล้วพอเราได้มาเริ่มสนิทกันจริงๆแกก็บอกว่าผมแค่อยากให้ชีวิตผมนิ่งขึ้น
อืม
ผมไม่อยากที่จะเหนื่อยกับการ manage เหนื่อยกับการ unstable อะไรอย่างเงี้ยอยากจะนิ่งๆ
อืม อยากเป็นคนในออฟฟิศบ้างอืม
เป็นผู้ตามใช่ใช่ๆๆผมว่าของพวกนี้มันมีดีมีแย่เนาะพี่
อืม
ทั้งสองอย่างแหละทั้งผู้นำเองทั้งผู้ตามผมเองก็
อืม
อืม
ยังมีที่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราก็อยากที่จะอาจจะมีผู้นำที่เก่งกว่าเรา
อืม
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 ลองจ้าง CEO ดีไหมวะรับทราบเคยคิดเหมือนกันนะพี่ให้ CEO จริงๆอ่ะเขา
เหรอ
หา
มาบริหาร
อา
มือปืน
เลยใช่
เออๆๆๆๆๆ
อืม
แล้วเราไปเป็นผู้ตามเราเปลี่ยนโรลเราผมก็เคยมีความคิดว่าอยากจะลองเหมือนกันผมเชื่อว่าคนเรามีความเก่งที่
อืม อืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เท่ากันแล้วโตไวมากขึ้นหรือชีวิตเราเปลี่ยนกราฟเนี้ยมันก็จะเด้งไปเด้งมามันจะอัปเดตตลอด
อืม
อื
เหมือนผู้บริหารคนหนึ่งในแกรมมี่เลยแต่ไม่บอกชื่อแล้วกันนะเขาบอกว่าคือชีวิตเขาเนี่ยถ้าเขาเปิดบริษัทเองนะ
อืม
อืม
เขามีแบบหลายร้อยเลยแต่คือ
รวยแน่นอนอ่ะอืม
ใช่รวยแน่นอนแต่บอกเขาชอบแบบนี้มากกว่าเขาบอกว่าเขามีหลักสิบเนี่ยแต่เขารู้สึกว่าความสุขเขามีเท่าหลักร้อย แต่
พอแล้วไม่เครียด
อืม
ใช่
อย่างเงี้ย
ไม่กดดันเท่านั้น
ใช่แล้วก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายกับชีวิตคือเราก็ทำงานกับน้องๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
ใช่
ตำแหน่งที่พี่เขาอยู่เนี่ย
<laughs>
ก็แหม
<chuckles> ก็ไม่ใช่ว่าเบานะ <chuckles>
ก็พี่ โอ้
มันก็กำลังดีกำลังดี
ก็ประมาณก็เป็น 10 ครับ
แต่หมายถึงว่าเขาก็ไปไกลกว่านี้ได้ไงแต่เขาก็เลือกจะอยู่ตรงนี้
อาหมายถึงว่า
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าเขา
อืม เลือกพอแค่นี้อา
เปิดหรืออะไรเองเขาอาจจะเข้าเต็มไม้เต็มมือหน่อย
อืม อืม
อืม
เขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้นะวันหนึ่งเขาต้องไล่ใครออก
อืม
อืม
นำต้องตามพี่ใคร
แม่งโคตรเจ็บพี่โคตรเจ็บ
เนาะใช่ป่ะจอร์จ
จอร์จเคยไล่ใครออก
แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวเลยแล้วมันคือลากจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆแม่งโคตรเจ็บเรื่องนี้ผมเหมือนสวิตช์ไฟนะเพราะผมคิดว่ามันความชัดเจนภาวะหนึ่งเหมือนกันเป็น
อืม
skill หนึ่งพื้นฐานของผู้นำมันต้องชัดเจนอันไหนที่มันจะมะเร็งแล้วอ่ะมันลากกันมาหลายทีแล้วอ่ะมันพยายามยื้อไว้หลายทีแล้วอ่ะไม่ได้คือไม่ได้จริงๆก็ต้องหลุดกันว่ะ
อืม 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 วันนี้ต้องขอบคุณบอสจอร์จด้วยโอ้โฮหลายคนบอกว่า
ขอบคุณมากนะจอร์จนะ
ขอบคุณมากครับอืม
มันมาก แบบ
ขอบคุณมากครับ
ละเอียดมากขอบคุณครับ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss